โข้าจะมาเป่งจะเผางูโอ้ได้เน้อไฟได้เจ้าบ้าไอเจ้าบ่าได้งูงูอันนี้งูอีซังทางบ้านเถื่อนนี่งูอีซังบุสมังบุสมังโอ้โหใส่ลองเบิึงลองเบิึงโอ้โหยาวขนาดยังทันวิทย์นี่ล่ะ ลายซัวนั่งงูจงอ่างงูเหมือนี้ทางบ้านพื้นด้มากินอฮัาฮันแบบเส็บได้เนาะอยู่ทางบ้านเนาะเม่นบะหารแซ่บได้อยู่ทางบ้านเนาะสบายดีเด้อพี่น้องปองปายเนาะมาอยู่กับ สองเบาเล่คือเก่าพี่น้องอยู่ทางชนบทพี่ชนบทเมืองดักจึงคือเก่าเนาะมือนีกมาบา้านกิบตาพี่น้องขับรถเนาะขับรถล,ลายขี่ฟุ่นลายพี่น้องกมาบ้านสนอยคือเก่าแต่นวันสนอยโอยูพี่น้อง,น,อน,องนี่ก็เป็นวันจันทร์เนาะสนอยไปโรงเรียนพี่น้องเว้นเอื้อยสนอยที่เบาเลลถ่ายคลิปกาโบยูเนาะเราไปเวียกพี่น้องก็เลยบบมีไผนะ่เนาะ มาทายเห็นสบาดเขาเจ้าว่าได้งูพี่น้องพามาเบิ่งงูโตย้ายใหญ่เนาะจักงูหยังพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไปสอบถามขาเจ้าว่าได้แน่พี่น้องงูโตใหญ่ยินขเจ้าว่าเนาะืไปติดตามนบาเลเด้อพี่น้องก่อนสิไปชมก็อย่าลืมฝากกดติดตามบาเลคือเก่าพี่น้องบาเลกบ่อยากสบายปานดพี่น้องเป็นวัดตาตเนาะมื้อนบาเลกสิได้กลับทางท่าแตงสิเดินทางไปพุ่นละ มีเวลากับซิไปถ่ายผู้เช่าทั้งมันกันดอนเนาะก็มีผู้สาวโสาโซลดอร์ลีติดต่อไว้แล้วเนาะสีไปคอเฟเวียนเอฟซีพี่นะ้องสาวโสดบาทกันดอนเนาะส้นเท้ากระตู่นเลยกับที่เดินทางไปทางจัปลซักเลยพี่นะ้องไปหาหน้องอ่อนไปเบิ่งน้องอ่อนไปหนองออดหายไ,ไ,ไปสวยลกมันต้นพี่น้องที่ป้าไปเบิ่งเนาะติดตามที่ชีวิตน้องอ่อนแน่เอฟซีทุกคนกับบางคนกันอาจที่จืดหนองอ่อนบางคน,น,นกับบอลจืดเาะพี่นะ้องโอ้ลมพัดแห้งลายพี่นาะบางคนกที่จืดเนาะ อุทีศติดตามบอลเล่มาคลิปแรกๆก็สิเจอพอน้องออนพิณกาไทยหน้าตะกี้บอลเล่เคยถ่ายเนาะพาไปเบิ่งว่าเป็นจะได้แน,น่นอนปีนี้มีกาดเวลากา,าสีผ้าุกคนไปไทยหน้าเนาะไปติดตามที่ชิดลำพอนพิณเก้าพี่น้องไทยหน้าฮ็ดหน้าเนาะสวยๆกันพี่น้องเนาะนา้องออนก็นเป็นพี่น้องทางบอลเล่เนาะพี่น้องกาถ่ายน้องออนสาวสดไปเบิง่งงูพี่น้องเป็นยังไดเน,นาะแต่ยืดผ้าเบื่อกันเด้่เอฟซีทุกคนเนาะ ขี uh, khi t, mm ้ฝ hmm. ุ t t Ai, uh, ่นผมเต็มแดงเบิดพี่น้องหนาก็ะเจากตบูหน่อยนึงไอ้บ้านเนี้โอู้ขัดจะมาเบ่งจ้าเผางูโอ้ได้เนาะอไฟได้เจ้าว่าไอเจ้าว่าได้งูแม่ล้วโอ้งูอันนี้งูอีสังทางบ้านเถาเอนอันนี้งูบุสมังบุสมังบุสมังเยาวหนะจักเมตประมาณ สองเป็ดปายสองเป็ดปายเจ้าได้งูมาชนบทกักเลยมาเห็นข้าเผางูกายคือกับงูสิงบ่แมนบ่งูสิงงูอีซังอนี้ฮะจงอางได้จักตัวตัวเดียวปะ เซตเมนูย <zo'> <t festivals> ังอันนี้อันเมนูอย่งไดนี่สัว้าเอานี่อันนี้พอขว้วเนาะแสบแล้วเนาะมือแรงเนาะอันนี้จะเป็นงูงูจงอางคนนั้นคนยิงเอาบ่หรือตีเอาถึงแห่าบ่ถึงแห่าบ่ถึงแห่าเนาะ ถึงแหงงูหงนะ่ไงพี่เนาะมันนีบาเล่สิลองซีมสวงูนำขาเจ้าในยิทางบ้านสนบทพี่นองเมืองดักจริงพวกแม่ก็มาเผาบึงบ่กินคือกันบ่เป็นจะได้ย่างคลัำบ่คลำเนาะตัวผู้หญิงขลำบ่ทางนี้ Uh, này đi Bứt đi sang lại Bứt măng Bứt măng Ừ, trông ăn Khá vào măng xa xôn phào ta liền đấy nào Bứt măng Được nói đê, kín bao ngủ Chá ้วสีต้มอลสิพาทุกคนมาสิ่น้ำกันนาะบิ่งว่ากจะเห็ดจังไรในเมนูทางสนบดนะกัจจีส่วนว่าเราเห็ดจังไรเนาะบรเลยก็ยังบัทันเคยลองเห็นบ่อเคยกินมักซิมแบบนี้จกเถื่อนพี่เนาะยายาวขนาดอีนเนาะ สองเมตรพุ่นบ่ประมาณสองเมตรไปสองสองมินฮาตัวใหญ่ขนาดเนาะพี่โตใส่ห้ำแทกเบิ่งพอดีวกับแขนเจ้าสำกันบ่ทิพแทกเบิ่งแขนเจ้ากับงูพายใหญ่กว่ากัน งูใหญ่กว่านะอผดเ่าอวผดขนาดนี้เนาะคืองูเห่าเนาะบ่มแมนบ่บ่แมนดอกเนาะอุณหภูมิสูงหรอบุ๊บี้อสิยไอ งูจงอางอันนี้แม่โอ้กินเมนูแซ่บพ่น้องมาสนบทเทนเนาะได้กินสูสวงูสวงูจงอาาอะไอีกนอ่เบ่งบ่งอ้าโหใ่ลองเบ่งลองเบ่งโยาวขนาดยังทันวิทย์ประมาณสองแมตตปายเนาะ ปาพูดหยอดเลยเจ้าบ่ได้ใครได้ถึงเห่าบ่ถึงแห่าดน่นอนถึงเห่ยาวลายพูดปืมาจับปืโอวนปืมตานเลยหนาวเออเตมมาเรียบคิบโอ้ข้าเจ้ามาซุ่มเบงงูพี่นังข้าพางูนะ จุทางเมืองดักจึงบอเลมาครั้งนี้กับโบเ็นสซาหน่อยพี่น้องเราไปเฮียนเนาะเท่านั้นเราไปเฮียนก็เลยมาเห็นที่จพะพาะง้อก็ท้าให้เบิง้งพี่น้องมือบอลเลยกับกัปทางเมืองดักจึงบลอกกับทางเมืองท่าแต่งพี่น้องฝากติดตามเด้อะสี่ไปจำประซักคนละไปหาน้องอ้อนต้องไปถ่ายที่ชีวิตน้องอ้อนน้องอ้อนก็บอกให้ไปลกมันซอยแน่สว่วงนี่เลยว่าจะไปลกมัน โอ้เล oh. <c oughs> ็กน้อยกนะ็จะอายเลยแลน้นี้เลยนี่แหละพี่หนังที่ชีวิตบ้านนอกสุนบ,บทนะขยับก็มาเตา่าโฮมกันเบิง้งบุกเคยเห็นพี่น้องงูใหญ่เป่าเลยกันยังทัานเคยเห็นก็เคยเห็นจักเจ้อกับตาแบบงูใหญ่เหี้ย

นักอมเจออกันดาลองบ้งนะมาลองกินเลยนะไปลองลองกินนะนก็จะเห็ดลาบอันนี้ลาบพิชางเลยลาบงูลาบงูตัวเขาดาง่งูจงองโอ้เห็ดลาบดิบโคตรโคตแซบว่นี่ยเน่ยแซบแซบบแซแม่นบงงูก็แม่นลวแบบตัวกงูเลงูจงอางคคกระเดดแแซบบแซบาบงูจงอางผิตโอ้เอาเลยอาหารแปลกพี่น้อง อันของคอนเซ็ปต์เด้อนี่เนาะทางบ้านเนาะแม่นบ่ยากบ่สิได้กินซั่นหลายบ่ฮอร์โมนเลยบ่บางคนก็กินบางคน่กินอืมบ่ยากแบบเฮาสิได้งเนาะยากนะยากปีบางบ่ได้โอ้น่นั่นบ่อันนี้เป็นลาบงูลาบดิบเนาะกินแอาหารันดีเพิ่น่งทาเืองลงด้วยซนันเอมีแต่ลาบบ่ั่วบ่มีบ ีสด<ร> <harma> งสวอถนนี้สวนนะในวัานีจะลองมาซีมสวนตัวนี้น่แต่ว่าตัวนี้เป็นลาบดิบด้ิบบอกินเะลาใ่ยังเบิงเบิงโอ้แต่เสเนะลาบงูกินดิบเลยพักดิบพี่น้องบริไทยตอนก็จะพักวนเด็กน้อยเบื่อมันก็กินเนาะ

Saya jawab bus tur ya. Bus tur. Bus tur. Bus tur. tur. Bus, bus tur. Bus tur. <laughs> bus tur. <laughs> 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 <laughs>

เจนจีกันเลยยุ no? ่งมาจากนี่แหละเนี่ยนี่เนี่ยฮาหมดแซ่บเนาะแซ่บเท่าข้าวมดแล้วเนาะเยอะขนาดเท่าเบื้องบนเบื้องขมโอ้นี่สุกจียำหอยแล้วเนาะสุกแล้วอันนี้เฮ็ดลาบดิบเครื่องนึ่งป่ะตัวนี้ลาบดิบอันนี้เส้นดอยย้าตัวนี้พันสีสัวโอ้ใส่หย่างเบิ้งลองหย่างเบิ้งมาขนาดอีรินเนาะเขาไปเห็นนั่งเขาบู โตในนโหญ่เลยถ่ายเพื่อได้รที่งโง่งูจงอางเลยไอโอ๊กน้าไอโอกตาพื่ออะไวันนี้กินงโง่กับชาวบ้านเพิ่นทางเมืองดากจึงมาเด้อมาเด้อ <c oughs> ถึงแหวได้เนาะแม่นปะนถึงแหวแต่บ่ทัานตายบ่ตอนถ,ถ,ถึงรัว่าตายแหละยังยังเป็นเป็นตีเอาปะตีเอาเองผมจับเอาดีอ นาตีเลยเลนมาทันได้เจ็บได้เสบนสัวงูเสเปนสตวนี่ลับอันลบันลับวน้ำงูจุอ่างทีนเมื่อนี้ทางบ้านเพิ่ได้มากินหันฮันแบบเ่บได้เนะอยท่ทางบ้านนะน่นนบะเมนบะ Yeah. Okay. yeah. À, đó, nha. Nha. <laughs> si đây cho thằng bạn nào. thì hai nhạc men bảo. Yeah, nhạc mới ngủ. Là gì đây? Thôi phổ. Rồi. Thôi đừng này. Thịnh hẹo nó. Khắc lại. Không đến nỗi cái kinh thằng này nào. Kinh mà. dưới Bà nó tới lại được

เยอะอาจารย์อาจารย์เยอ่ะหนูะไรอางเงี้ร์ก็เป็นจ้ะทุกท่าหลังจากที่บาเล่กินงูแล้วก็สิได้นอนพักผ่อนนะพี่น้องมื่นก็สิได้กลับทางท่าแดงก็อย่าลืฝากติดตามบาเล่คือเกาเด้อพี่น้องเนาะสำหรับที่นี่ขอกล่าวคำว่าสบายดีตาก็าเล็กโตๆพี่น้องเพราะว่าอยู่มันควันไฟพี่น้องนี่สังเกตบั้ยมีควันไฟเจ็บตาเนาะไปพุกันโอกาสน้าพี่น้อง